เย็นนี้ที่ป่ามานครับผมอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขที่การเดินทางครับเดินทางมาหาน้องออนครับเพราะว่าผมเจอน้องออนแค่แป๊บๆแค่ช่วงที่อยู่ที่ร้านน้ำปรุงเท่านั้นครับแล้วก็เจอที่ Twenty One Cafe วันนี้เลยอยากจะชวนน้องออนมากินข้าวครับเพื่อเลี้ยงขอบคุณที่น้องออนคอยดูแลผมเป็นอย่างดีครับในการจองตั๋วรถหรือแม้กระทั่งการให้ยืมมอเตอร์ไซค์รวมถึง แนะนำอะไรต่างๆมากมายสำหรับการมาเที่ยวเชียงตุงครับผมคิดว่า ผมอาจจะมาช่วงท้ายๆของเชียงตุงก็ได้ถ้าผมไม่มีไอเดียในการมาเที่ยวเชียงตุงครั้งหน้าต่อนะแต่ไอเดียผมก็ยังมีอยู่นะเพียงแต่ว่ายังไม่เอื้ออำนวยในการเดินทางครั้งนี้เพราะว่าเวลาครั้งนี้ผมใช้เยอะ มากๆแต่ก็อยากจะลองดูอีกสักครั้งว่าจะไปได้ไหมพอดีคุยกับซิมฮักว่าจะไปเที่ยวเมืองยางเมืองนุงอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าต้องดูก่อนว่าไปได้ไหมนะจริงๆก็อยากไปอยู่ก็เลย อาจจะต้องกลับไปทำการบ้านต่อที่บ้านแล้วก็รอเวลาที่เหมาะสมอาจจะกลับมาเที่ยว trekking กับซิมฮักรักเธอรวมถึงน้องๆที่เป็นนางเอกของผมในการเดินทางทริปนี้ด้วยนะ ไปชูครับโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่องครับใส่ชุดแสกไปไหนมาเนี่ย โอโลสวยมากครับ
อยู่ในเฮิร์นกันแหละ
อากี้ไปชุดนี้เปล่า
เออไม่ใช่
เดี๋ยวชุดไตอยากเห็นชุดไตมากเลยไม่ได้เห็น น่ารักมาก
ที่เห็นอยู่แต่ว่าเห็นยุ่งๆก็เลยไม่เข้าไปทัก
เหรอวันนี้พาไปเลี้ยงข้าวดีกว่าอยากกินอะไรบอก
อ่ะ
เรื่องมา เดี๋ยวกำลังคันลูกตาแรงๆเข้าตา
เออนั่นนะมันจะบอกมาเลยอารมณ์มันย่ำโคนนะ
เจอคนต้มมันออก
มันย่ำเออย่ำโคนอะไรนอนรับตา
สาวๆคุยกันว่าไง ไปคุยกันใกล้ๆก็ได้โอ้ยยืนไกลๆจะเห็นหน้าจะรู้เรื่องไหมเนี่ย คือยังไงว่ายังไงตกลงกันว่ายังไง ไม่สบายเปล่า
อ๋อไอ
อืม
ไอหลายวันแล้ว
เลือกไข้ใจ
ใครใจเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> เอาดูแหวนดูแหวนทำไมสวยจังเลยดูดิอัลโลนิ้วกลางใครซื้อให้เนี่ย
ตัวเอง
ไม่เชื่อหรอก <laughs> พี่ไม่เชื่อคนละพี่จำได้อ่อน
อะไร
ไม่ใช่วงเดิม
ใช่วงเลิฟ
อ๋อเหรอพี่ตาฝาดอัลโล
นะ เดี๋ยวกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้
<laughs> อ่ะแน่ แซวเล่นไม่มีอะไรแซวน้องสาวเล่นนะ ทั้งคู่เลยนะแล้วจะไปกินอะไรตกลง
ไม่รู้
แป้งมีไอเดียไหมจะไปกินอะไรกัน
นะ ดีใจ นะดีใจแต่ว่า
กินอะไร
อ๋อไม่ใช่เราเราว่าตกใจ ไม่ดีใจถึงเขาเลยดู
จะกินอะไรบอกมาเร็วๆเข้า
อัลโหล ไปกินช้าง
ไม่สบายอ่ะ
มันไอ
อ๋อนะ แล้ว
ไหนวะ
แล้วกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
กลับมาเมื่อวาน
อืมได้
กลับมาถึงเมื่อวานเอง
ได้เดี๋ยวให้น้องๆคุยก่อนดีกว่าว่าจะกินอะไรครับก็เดี๋ยวผมให้น้องคุยก่อนว่ากินอะไรได้คำตอบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศที่ร้านครับอาจจะเป็นร้านเดิมก็ได้แต่ผมอยากเอาบรรยากาศที่ผมได้มาเจอน้องๆดีกว่าเพราะว่าการเดินทางมาของผมอ่อนแป้งเนี่ยครั้งที่แล้วมีคนดูมากแล้วก็ชอบมากเพราะว่าสาวสวยประกบข้างครับผมก็ชอบนะก็ติดตามชมการเดินทางของผมกับการพาน้องอ่อนมากินข้าวครั้งนี้ดีกว่าเนอะโอเคเจอกันนะครับระหว่างการเดินทาง
อ๋ออันนี้
ถึงแล้วครับฮอทพอทเชียงตุง นะไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าวันนั้นมาห้าโมงยังไม่ได้กิน วันนี้มาประมาณกี่โมงแล้วแป้ง จะทุ่มหนึ่งนะก็ลุ้นว่าจะได้กินหรือเปล่านะดูบรรยากาศหน้าร้านก่อนครับนะ <laughs> เขาเพิ่งจะเปิดไม่นานนี้ลองไปถามก่อนพี่รอบนรถเลยนะ วันนั้นเราผู้ชายไปถามไม่ได้ผลวันนี้เอาสาวๆไปถามดีกว่าเผื่อจะได้ผลนะ ระหว่างรอซ้อมปาลูกดอกได้ครับเพื่อไปปาลูกโป่งเปิดนั่งโต๊ะหน้านี่เลยเอาบรรยากาศริมหนองตุงเลย อ่ะเขาบอกว่าเปิดนะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งโต๊ะด้านหน้าครับก็กินที่นี่เลยครับสั่งว่าสั่งฮอทพอตว่าราคาเท่าไหร่ดูราคาด้วยแล้วก็ดูรสชาติดูหน้าตาของอาหารฮอทพอตของเชียงตุงวันนี้ที่ผมได้เดินทางมาด้วยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์จริงๆคนน่าจะเยอะนะสงสัยเขาไปร่วมงานหมดเอาร้านไหนร้านนี้ไหม ไอ้ตรงไหนโต๊ะไหนไฟสว่างสว่าง เออแล้วน้องสองคนหันหน้ามานี้นั่งนี่จะได้เห็นหน้าชัดๆอโลนะ เราเหมาร้านนะ นั่งนั่ง วันนี้เห็นน้องออนแต่งชุดแสกแล้วสวยผิดหูผิดตาปกติจะเห็นสาวชุดไต
ปกติอยู่แล้วแหละ
เหรอปกติใส่ชุดนี้เหรอ
อืมจะใส่แบบนี้อยู่แล้วแหละอยู่บ้าน
เออนะ ใส่สิ้นไหมอยู่บ้านอ่ะ
ก็นานๆสิ
อืมอ่อนนี้ต้องคล่องตลอดนะเวลาไปรับลูกค้าก็ก็ต้องใส่กางเกงใส่เออ
อ่ามันต้องต้องใส่เออ อ๋อไปสั่งนั้นไงอะ
ใช่ อ๋อต้อง
ไปไปไปดูข้างใน
ต้องไปสั่งด้านในอ๋อต้องไปดูด้านในบอกขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมขอถ่ายได้ไหม ขอให้ถ่ายไหม <laughs> ได้ไหม ได้ครับผมขออนุญาตไปดูข้างในครับ ก็มีให้สั่งครับก็นี่นี่คือฮอตพอตนะครับ ฮอตนะนะ มีของด้วยเออนี่
เอาติเอากูบอกมาถึง
อ๋อ ก็มีกุ้งมีอะไรพี่พี่ไม่เน้นกุ้ง
เอาวะ
ถ้าใครจะกินกุ้งเนี่ยพี่เน้นพี่เน้นผัก
อ๋อ
อ๋อผักผักในนี้เลย
โลโลเก็บไป
โอ้โหนี่
อืม
ผักบุ้ง
ผักบุ้งแล้วก็ผักนี่อย่างเนาะผักอะไรเนี่ย
อ่า ผักตำยอดตำลึงป่ะยอดทอน้อยป่ะ
เออใช่อันนี้ก็บอกซอยหนึ่ง
อ่าข้าวซอย
ผักกาด ผักกาดขาวเนี่ย
ผักสลัด อันนี้เอาผักไหนเขาเนี่ย
อ่าผักกาดอ่า
แล้วก็จะใส่ไหม อืม ผักขี้วัวสมกิน
เอาเนื้อมามั่งก็ได้หมู
อันเดี๋ยวเขาจะใส่ให้อยู่แล้วผักเนื้อ
อ๋อครับได้
หมูเนาะเอาหมู
อืม
หมู
อันนี้เอากะ
แล้วแต่เลย
มากวะ กินอะไรอยู่อัน
กินอะไรเหรอ
อ่ะอ่ะอันนู้นเคยขิงไหมหรืออะไร
อาลูมาฝรั่ง
อืม
อ๋อมันฝรั่งไม่ไม่แน่ใจแล้วแต่
อันนี้ อันอันไหนอันไหนสองอันเนี่ยมาลูกที่เอาไปสักอย่าง
โอเคครับที่เหลือรอแล้วเนื้อนี่เนื้อเนื้อนี่คือเราสั่งตั้ง
โอ้ เดี๋ยวเขาจัดมาให้เราแต่ว่าเขาให้เรามาเลือกผัก
อ๋อคือเราเราต้องเลือกผักนะอ๋อนะ ผมก็คิดว่าเราไปเลือกทุกอย่างเลย
เออก็เมื่อกี้
แล้วกุ้งกุ้งได้เลือกไหม
นะกุ้งก็เดี๋ยวเขาก็จะเอามาให้อยู่แล้ว
เอาอ่ะ
อืมกุ้งแล้วผัก
อ่าได้
ก็เลยกิน
กินกินคนเดียวนะ <laughs> แป้งบอกกลัวกุ้งปลอม
ออนชอบกินนะคนเดียว
อันไหน
ใจกันกิน
ก็แป้งเขากลัวกุ้งปลอม
ใครบอก
กุ้งเจอ
โอ้มันไม่มีหรอกเชียงตุงอ่ะ
เนาะ
อะโลนะเดี๋ยวพี่จะพาไปกินที่ทะเลสดๆแต่ไม่ไม่มีใครไปดีเลย <laughs> เข้าทางพี่เลย <laughs> นะ นะ ก็ไปที่ฝั่งไทยกินบ่อยไหมกุ้งกินบ่อยดีพี่เห็นสั่งปลาหมึกกับกุ้งเรื่อยเลยที่ไป เอ็ม เค ตรงนี้พี่ยังจำได้อยู่
ไหน <laughs> กุ้งเนี่ยไม่เคยกินแต่ปลาหมึกเนี่ยกิน
แล้วที่ผ่านมานี่ไปเที่ยว ที่ผ่านมานี่ไปเที่ยวไหนพี่โทรไปไม่ติดหลายวันแล้ว
ไม่ได้หนีไปเที่ยวไหน
อยู่เชียงรายเป็นสิบวันเลย
อืมอ่าไม่ไม่มีสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสามวันเอง
ช่วงนู้นอะช่วงนู้นอะช่วงนู้นอะก่อนหน้านั้นอะ
ก่อนหน้านั้นเหรอก่อนหน้านั้นก็แค่วันสองวันอะไปไปมามา
อืมนะนึกว่ามีอะไรดีแถวเชียงรายแม่สายหายไปเงียบ
มีอะไรล่ะก็ไปไปมามา
<laughs> นะนึกว่าลืมกันแล้ว
ไม่ลืมพี่นั้นแหมลืมน้องอ่อน
เนาะ อโล <laughs> ใครไปกล้าลืมล่ะแม่นิ้วนางข้างซ้ายไม่มีพี่ก็ยังไม่ลืมหรอก
เออเนาะ
เนอะ
เออ
คิดคุณใหม่ได้เลย
<laughs> ไอ้ไอ้ไอ้แป้งไม่กล้าโชว์เลย <laughs> อโลนะ
โอ้
ก็คุยกันเล่นๆก่อน
ลืมได้
รออะอะไรอะไรนะ <laughs> ไม่แซวแล้วเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องสวนมาเดี๋ยวหน้าแตกเดี๋ยวพี่ผมตอบไม่ได้นะก็ผมยังคิดถึงน้องสาวคนสวยตัวคำติ๊บอยู่ตลอดเวลานะชอบเสียงนุ่มๆคนเขาบอกชอบเสียงนุ่มๆช้าๆตาหวานๆมองแล้วจะต้องละลาย <laughs> อ่ะจี้เข้าไปจริงไหมโอ้โห
โอ้ เออเนี่ย
เดี๋ยวสิพัก
ไม่ เออ
มาใครเจอ
ติดติดซิมพักแล้วเหรอคะอ่ะ
ชอบแย่กันสิสิพักอย่างเงี้ยใครมาเข้ากล้องเป็นนางเอกที่คุยได้พี่จะจี้เข้าไปที่หน้าอย่างทุกคนเลย
ขนาดนี้
จริงไหมแป้งโอ้โห
เมื่อกี้เห็นอยู่
พอแล้ว
เมื่อกี้เห็นอยู่เห็นทุกคนเลยเมื่อกี้อะเมื่อก่อนนั่งอยู่ข้างในอะ
น้องอ่อนนั่งตรงไหน
นั่งข้างหลัง
ที่
กรรมการ
กรรมการนั้นน่ะ
เออพี่มองไม่เห็นคือคราวนี้พี่ไม่ได้มองเข้าไปอืมเห็นทุกคนเลยใช่ไหม
คนเยอะเนาะ
เห็นทุกคนเลยไม่มีใครมาทักน้องอ่อนเลย
พี่ไม่เห็นไง พี่เดินทักทุกคนเลย
ก็รู้ก็เลยเห็นถ่ายคลิปอยู่ก็เลยกลัวไปรบกวนก็เลยไม่เข้าไปทัก
อืม น่าอโลนะเดี๋ยวเราขอคุยหลังก่อนครับขอเคลียร์ปัญหาหัวใจกับน้องอ่อนก่อน <laughs> ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางมาเที่ยวเชียงตุงอีกครั้งครับก่อนเดินทางกลับของผมกับอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนไลน์ความสุขการเดินทางอ่ะพูดก่อนว่าไง
อะไร
จะพูดอะไรเห็นอ้าปากจะพูดอ่ะพูดมามีอะไรจะจะพูดจะถามอะไรว่ามา
ไม่ถามไม่มีเลยค่ะ
ไม่เป็นไรข้องใจนะ
ไม่มี
โอเคครับแล้วเจอกัน
จะถามว่าจะกลับวันไหน
โอ้โห อยากจะให้อยู่หรืออยากให้กลับล่ะ
อยากให้กลับแน่เราเล่นเราเล่น
โอ้ คืนนี้นะกลับเลย นะ
เดี๋ยวจองตั๋วรถให้
โอ้นี่จะรีบไล่เลยนะมาต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีคนเกลียดขี้หน้าพี่นะทุกวันนี้เป็นไรไหมเนาะ
เออได้แล้ว
มีมีกรรมการอยู่ท่านหนึ่งยังไม่ชอบมองหน้าพี่เลย <laughs> พูดเล่นนะผมพูดเล่นแซวน้องๆกันไปครับเดี๋ยวรอกินฮอทพอตกันดีกว่านะเดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยว่าอะไรวะนะพวกนี้คุยเรื่องอะไรกันนะเจอกันได้ครับคืนนี้ที่ริมหนองตงครับ มาแล้วครับต้มยำมาแล้วนะนี่คือชุดฮอทพอตครับที่เรามาสั่งกินครับ ก็ชุดหนึ่งก็จะประกอบด้วยอันนี้ที่เราสั่งก็คือมีผักกาดนะ มีมันฝรั่งพี่จำได้ว่าเราไม่ได้สั่งเนี่ยแต่เขาก็เอามาให้นะ แล้วก็มีวุ้นเส้น
ไม่สั่งแซ่
เอออันนี้ไม่ใช่
แล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เหมาลูก
เราเราสั่งเน้นผัก
เนี่ย
มันมันนำกันแล้วเนาะ
แล้วก็ถั่วน้อย แต่เขาก็ยกมาให้เป็นชุดของ
กินเซ็งแล้วเนาะ
อันอันนี้หนองเอาต่อไหมอะ
เขามั้ง ผักชี
เอาหนองมอกิน
กลุ่มกินเซ็งเลยอะ
ไม่ไม่เป็นไร
มันกินเซ็ง
กินไหม
ไม่ไม่เป็นไรไม่ชอบ
เออเอาไหม
กินไหมอะ
จะกินน้องจะกินน้องก็เอาเลย
เอออ่อนกินไม่เป็น
มันจะก็กินเซ็งเนาะ
อ่อนกินเออนะแล้วก็จะมีอันนี้คือ ผักบุ้งนี่เขาเรียกว่าผักอะไรผักกวางตุ้งหรือผักอะไรเนี่ย
กะ
ผักกาดขาว
ผักกาดเอ้ยตายแล้วมากินอยู่ทุกวันไม่จำไม่ได้ <laughs> แล้วก็มีชุดเนื้ออ่าดูก่อนแป้งไทย ชุดเนื้อนี่คือน่าจะเป็นเนื้อหมู ใช่ดิ
หมูทั้งสองอะ
หมูทั้งสองแล้วก็มีกุ้งที่สั่งโอ้โหนี่ไงฮอตพอตชุดนี้มีแค่หมูสองแผ่สองจาน ที่เหลือคือการแจกถ้วยนะ แล้วก็ดูน้ำซุปอ่ะให้สาวๆ present น้ำซุป อ่ะแป้งไทยดิน้ำซุปนี่คือ
โอ้แม่ลูก
น้ำซุปอะไรอ่อน
อันไหนนี่เป็นน้ำซุปธรรมดานี่เป็นธรรมดาเนี่ย
คืออันนี้คือน้ำซุปมาล่า
ค่ะ
ใส่พริกหอมกลิ่นมาล่าจริงๆนะแต่ว่าพี่ว่าอันนี้เป็นน้ำบ๊วย ผมขอชิมน้ำซุปก่อนนะครับว่าน้ำอะไรร้อนไหม
ทำไมอ่ะค่ะ เป็นยูยูแกน้ำเนื้อยูโรแก
อันนี้ช้อนยังไม่ใช้นะเพื่อนๆไม่ว่ากันเลยนะอ่ะชิมก่อนครับเดี๋ยวอันนี้จะตักน้ำมาล่าคงแสบคอคันคอน่าดูถ้ากินน้ำมาล่า น้ำใสๆเห็นไหม
โอ้ยเดี๋ยวมันสามก็แล้วเป็นเต็มเลย
มันไม่ใช่น้ำบ๊วย มันน้ำต้มมะนาวแต่ว่ามันเป็นพุทราโทษที
อ๋อน้ำ
อ่ะน้องๆลองชิมนี้ใช่น้ำพุทราไหม
ไหน
มันห้องน้ำจังเลย
ช้อนตักเลยเลยเออพี่ว่าเหมือนน้ำพุทราเลย
ห้องน้ำตรงนี้
มาแป้งพี่ถือกล้องไงไอ้ถือไป
อืมมันเป็นเออ
น้ำมะนาวป่ะ
ไม่ใช่น้ำมะนาวเนี่ยมันเป็น
พุทรา
เออพุทรากับเขาเรียกมันห้องเขาใส่ทำไมอะค่ะใส่มันเออเออมันเหมือนนั่นแหละ
มันเป็นพุทราแต่ผมว่ารสชาติเหมือนมะนาวอะมะนาวต้มเค็ม คล้ายๆมะนาวต้มเค็มอะแต่มันไม่เปรี้ยวอะ มันคล้ายๆพุทรา
มันเหมือนน้ำน้ำเนื้อหลุดละลายกันเนาะ
อืมน้ำพุทราครับ มันเค็ม
เนาะ
น้ำหนู
เออ
อ๋อน้ำหนุ่มกัน
ๆนะ
น้ำเนื้อหลุดละลายแก
ก็เดี๋ยวผมเอาหมูเอาเอากุ้งเอาอะไรใส่
จะใส่จะใส่ทางไหนใส่ทางมาลาแค่เนาะเนาะ
แล้วแต่เออมาล่าก็ได้นะเพราะว่าเพลงข้างๆร้านดังครับผมอาจจะต้องปิดเสียงนิดนึงนะครับ
เนาะ เพราะว่าทางนี้มัน เนาะ
มีขายพักไหมเผมในไทย พูดมาเป็นนี้
อ่าหมูใส่ แป้งใส่เลย กุ้งอะไรก็ใส่เลย นี่อีกอันหนึ่ง
เราใส่ทั้งหมดเลย
ไอ้สาวๆนะที่ใส่อ่ะ
อันนี้มันไม่ใส่แล้วเนาะ
เอ่อแล้วแต่ทางฝั่งไหนก็ได้
อันนี้เนาะ
แล้วทำไมเนื้อน้อยจังสั่งเพิ่มอีกก็ได้นะ
สั่งเพิ่มอีกก็ได้ถ้าไม่พออ่ะ
พอแล้ว
โอ้ นะ เขาบอกพอแล้วนะ แต่คนกินเก่งอยู่ทางนู้นนะ
หมูหมูเยอะๆเนาะ
นูมันนอนมันไม่หนีสิก็
มันก็ หมูเขาให้สองจานเองนะ เดี๋ยวดูตอนที่เราคิดตังค์
รู้จับไข่ลงอินเนาะ
นี่
ซื้อถูกไข่ลงอิน
ไม่แล้วเราให้คนหนึ่งเขาจะมาอีกสองคนเขาจะบอกพวกเขามานะ <laughs> เมื่อกี้เราให้ไปแล้ว
เออนั่น
จริงๆผมบอกเป็นความรู้นะ คือเรามากินที่เชียงตุงอ่ะ ก็จะมีน้องๆเนี้ย คือมาเยอะมาก แต่ว่าเราถ้าเกิดเป็นอาหารเนี้ย เราก็จะให้เขาไปเวลาเรากิน
มีข้าวปักเขียน
แล้วเราเรากินแบบไม่หมดบางทีสั่งมาเยอะเกินอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วบางคนก็ให้โทรศัพท์นิดหน่อยได้ครับไม่ว่ากันนะ คือผมเล่าให้ฟังตามท้องเรื่องต่างที่ผมมากินบ่อยๆครับ เดี๋ยวผมปิดคลิปผมคงให้น้องๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเพราะเมื่อกี้ก็ให้ไปเรื่อยครับ เวลาให้เรื่อยก็จะมาเรื่อยๆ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  <laughs> เหมือนเขาส่งซิกมาบอกกันนะว่าเอ้ย
อันนี้ใส่
เจอคนนี้ให้คนนี้ให้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ
แบบโลโล
รอน้องๆใส่
ใส่
เครื่องใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อนครับ เดี๋ยวชมกันทางผมต่อ ไปเมื่อกี้หมดดังฝรั่งเศสหมดแล้วใช่ไหม
สองร้อยมีอีกไหม
มีอีกสองร้อยอันหนึ่งคราวนี้มีแต่แบงค์พันแล้วนะ
ไม่มีแล้วไม่ต้องอันนี้ก็ได้
อ่ะ เอาไป มี สองก้อนนะ <laughs> ต้องไปแลกเวลามานั่งริมน้ำตรงต้องไปแลกแบงค์ปีกไว้ <laughs> สักปั้นหนึ่ง
เอาใส่ฝั่งนี้ด้วยเนาะน้ำมันเนาะ
อันนี้เพลงพม่าไหม
ใช่
เพลงพม่าอ่าโอเคไม่เป็นไรครับ ฟังไปนะ ผมพยายามกลบเสียงเพลงพม่าได้มากที่สุดครับ เป็นร้านใกล้ๆเป็นร้านอะไรไม่ไม่แน่ใจ
อันนี้ก็มันยาวนะว่ะตัว
น่าจะเป็นร้านพวก
อารมณ์มันยาวหน่อยหน่อย
เอ่อชาเย็นอะไรประมาณนี้โอ้ยิ่งดังยิ่งพูดยิ่งดังไป
นี่เขาขายหวย
อ๋อโลรู้แล้วครับรถขายหวยครับ ไม่ใช่รถขายขนมอะไรที่ไหนโอ้โหรถขายหวยเปิดเพลงดังลั่นมากเลยครับ ไม่เป็นไรครับรถไปแล้ว
มันยาวหนาเนาะก็มันกับคอเขาอะไร
อ่า เพลงเงียบไปแล้วครับรถขายหวยเดินผ่าน
อะไร
มันคือ
วิ่งผ่านหน้าร้านฮอทพอตไปแล้วครับ เราก็นั่งกินอย่างสบายใจถ่ายคลิปต่อครับ สาวๆช่วยกันใส่ผัก
อันนี้น้ำจิ้มนั่นเนาะ
อ๋อจะกินเนื้อไหมล่ะ กินเนื้อไหม
อืม เนื้อ
กินเนื้อก็สั่งได้นะ ไม่เป็นไร
อุ้ยใส่แล้วมันมี
เนื้อไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อวัวอะไร
เออน้องอ่อนกินไม่ได้นะวัว
อืมแป้งกินไหมแป้งกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไม่กิน
อืม
แต่ไม่อ้วน
ฮะ
กินหมดแต่ไม่อ้วน
ขอเลยนะวันนี้อยากมีเนื้อเลยถ้าน้ำมันก็มันคันไปหมดเลยน้องอ่อน
เอาเหรอ เหรอ
เออมันกินไม่ได้เลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่มีเนื้อพี่ไม่กิน
อืม ไม่เคยกิน
ไฟที่ใช้เขาเป็นไฟเตาแก๊สเห็นไหม
อ๋อเออใส่ได้สิ หืมใส่
อ๋อเออถุงพักจัดตั้งในห้างแล้วเขามีเป็นสองอันกันหรอปะ
เออมันอันนั้น
อ่าต่อไปคือช่วยน้อง
ไม่ใส่น้ำมันไปแล้วเนาะอันนี้เนาะ
อันนี้เราก็
ใส่แล้วแล้ว
อ๋อใช่แล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูราคาว่าราคาที่นี่ราคาเท่าไหร่
ไม่ห่างออกไปเยอะเหมือนกันก็ไม่
นะครับ
ใช่ว่าที่พี่เขากินเนาะ
น่าก็มาตะเกียบก็
เขาตายอะนะกับ <laughs> กินตาย มันเอาโอ้มันเอาอะไรมา
อ๋อมีมีอะไรมีอ๋อน้ำจิ้มเนื้อก็อ๋อมีน้ำจิ้มเพิ่มเติมอ๋อเดี๋ยวจะชิมน้ำจิ้มครับ เป็นน้ำจิ้มอะไร อืม นี่ครับดูน้ำจิ้มนะ
โอโล
ก็ออกไปไหนก็แล้วแล้วมันเลยโซกันแล้ว
โอ้จ้า
ชิมน้ำจิ้มเปล่าๆครับว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวถั่วเน่า น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว มีกลิ่นหอมถั่วเน่า เผ็ดๆแสบๆคอ ไม่เปรี้ยวเลย
แล้วมันกินแล้วอ่ะ
เหมือนน้ำจิ้ม ใส่ถั่วเน่า มีเต้าเจี้ยวหน่อยๆ
อะไรนี่มันใครอ่ะ
แบบนี้เลยแต่ไม่รู้สูตรว่าเขาทำอะไร
ใครอ่ะเนี่ย
ไปผมจะไหนเอาที่ไม่ได้บอกลง
เผ็ดนิดๆมีผักชี
อ๋อเออ เอาสั่งกับพี่แทงเลยครับ
เท่านั้น โอเคครับ นะ
ดู
ที่เหลือคือรอให้สุกแล้วกินเลย โอ้โห น้องออนโชว์เซ็กซี่อีกแล้ว
อ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ร้อนอ่ะ
เออแล้วถอดได้เลย
อันนี้เอาใส่ตรงนี้ก่อน
โอโล
ซีรีส์หน่อย
สั่งน้ำไหมเอาน้ำอะไรดี
เอาน้ำไหม
น้ำเปล่ากันเลยกัน
เป๊ปซี่มันก็ได้พี่กินน้ำเปล่าทุกวันพี่รู้สึก
เจ๊
<laughs> ร้อนในมากเลย
เอาน้ำใน
มีแต่ครก
เอามาขวดใหญ่นะเออเป๊ปซี่น้ำแข็ง
เดี๋ยว
บอกเขาก็ได้เราบอกเอามาปั๊บน้องลุกเลย โอ้โห นี่อันนี้โทรไม่ได้เรื่องเลย โทษดีนะครับพอดีถ่ายคลิปอยู่อยากจะดูหน้าตาของฮอทพอตที่นี่ว่าสุกแล้วหน้าตาเดือดน่ากินขนาดไหน
เอา กินได้แล้ว
กินได้เลยกินได้เลย เปิดเลยสาวๆเปิดเลย
ไม่ใช่
โอโล
อุ้ย
ตะเกียบเราจิ้มกันเลยไม่ถือไม่ต้องใช้อะไรตักนะเพื่อนๆไม่ว่านะ
และก็เอานี่
ผมกับน้องๆนี่ไม่ถือนะ สามารถใช้ตะเกียบตักกินได้เลยครับ
เอามือจับเลยนะ
เอาเลยเต็มที่เลย
ใส่น้ำเนา
นะเราพี่น้องกันไม่มีปัญหาครับ
ชอบ
โนมันยุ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 นเนี่ย
กินกันเต็มที่
ใส่เสื้อเนาะ
ใส่เลยเอาเลยเลือกใส่เลยใครอยากกินไหนก็เลือกเอามันมีน้ำจิ้มอยู่แล้ว มาแล้วครับนี่ มีน้ำก้อนไหมที่นี่เขาเรียกน้ำก้อนหรือว่าน้ำอะไร
น้ำแข็ง
แข็ง
อ๋อโล
น้ำแข็งไม่มีค่ะตอนนี้ฝนตกก็เลยไม่
โล
ฝากป่ะจับขวดเดี๋ยวพี่จะเปิดฝา
โล แล้วก็สู้หน้า
เข้าหน้าไม่ใช่เข้าหน้าพี่อ่ะ
ไม่เข้าไม่เข้าหน้าใคร
ฝากเทด้วยนะใช้นางเอกเทน้ำด้วยครับ ถ้าโค้กเนี่ยถ้ากินแล้วมันไม่เย็นอ่ะมันจะไม่อร่อย
อันนี้ก็เย็นอยู่อ่ะไม่เย็นอยู่
มันถ้าเย็นก็กินได้นะ
อืมเป็นเขาไว้
ส่วนน้ำเปล่าจะกินไปกดตรงด้านนู้นครับด้านหลังนะเขามีบริการน้ำเปล่าตักกินเอง ผมคิดไว้ว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหิวไปกินกันเอง ขอกินโค้กแก้ร้อนหน่อยครับเพราะวันนี้ ร้อนๆหนาวๆผิดปกติกลางวันช่วงเช้าร้อนแต่ว่าก็ตกบ่ายมาวันนี้มรสุมเข้าครับฝนตกเยอะพอสมควรเลย
โลแมวมีกี่ขา
เอาเลยค่ะนะคะ
ออนตักก่อนเลยแป้งตักก่อนเลย ให้เกียรตินางเอกก่อน เอาเลย เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาขี้ไปดูนะ เลือกกินเลยครับ ตกลงได้แค่หมูแค่สองจานแค่นั้นนะแล้วก็กุ้งนะ เดี๋ยวผมเช็คราคาเงินตอนที่จ่ายครับว่าเคลียร์บิลเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมวันนี้ผมเหมาร้านกันนี่ครับ กุ้งนี้ผมไม่กินนะคือผมยกให้ดูก่อนครับ แล้วเห็นหน้านางเอกของผมครับ โลนะ ใกล้ๆกันหน่อย นี่
น้ำจิ้มนะ
มันจะเหมือนต้มต้มหม่าล่ามากกว่านะ เพื่อนๆว่ามันไม่ใช่ฮอทพอตอะแป้งอะไร ขอเล่นไอ้นี้ก่อนดีกว่าจริงๆผมชอบกินเห็ด
น้ำจิ้มถั่วเน่า
อ่า
มาก วันนี้ไม่มีเห็ด
อัน
เสียดายนะ ถ้ามีเห็ด
เป็นถั่วเน่าก็มี
อันมันแล้วที่บ้าน
ไอเห็ด เข็มทองอะไรนั้นน่าสนใจกว่านี้
เลอะๆยาวแต่ยาวอะ
อืม
มันก็มาชิมไป
ไม่พี่จะคีบไง
แย่งกันอย่างเงี้ย
กำลังเลงอยู่ กุ้งนี่พี่ยกให้อ่อนคนเดียวนะ พี่ไม่เอา
อ้าว
พี่ชอบกินผัก
เออชื่อว่า
เออ แป้งชุดแป้งก็ได้ข่าวชอบกินกุ้งไม่ให้หรอ
ใช่
ข่าวที่ไหน
กินด้วยกันนั่นแหละเรากินตอนไหน
โอ้ เออสองคนกินกุ้งไป กินกุ้งปลอมไป
ดีถ้าไม่มานี่
ตายก็ตายด้วยกันเนาะ
ยังไม่ได้กินเลย ยังไม่ได้กินเลยถ้าไม่มาเนี่ย
<laughs> อโลนะ โชคดีไปพอดีพี่ไม่ได้แลกตังค์มาด้วย ไม่มีตังค์จ่าย คราวนี้ใครจะจ่ายล่ะ
มองหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่นี่ร้านกลางเอาเนาะ
อโล พี่จะกลับไทยแล้วพรุ่งนี้
เขาไม่เอาเขาไม่เอาหน้าตาแบบนี้
อโลนะดาวสาวแซวครับ ขออนุญาตกินก่อน ไม่ชิมไม่ใส่น้ำจิ้มนะ
ก็เพชรหนาวอ่ะเนาะเอาจิ้มไป
อือหือ
ก็จิ้มไป
ร้อนมาก ต้มมะลาชัดๆเลย
อืม
ต้มมาลา
ต้มผัก
แล้วร้อนมากครับ โอ้โห ปากจะพองเลย รีบกินไปหน่อย
แม่เป็นเป็นใจ
มันเผ็ดจริงๆเลยนะ ขอเปลี่ยนทางมั่ง ทางนี้มั่งแล้วกัน เพราะผมอยากจะกินกับน้ำจิ้มครับ คือกินไอเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลย เพราะมันได้กิน ได้รสชาติเผ็ดแล้วก็แซ่บๆ แล้วก็รสชาติของมาลาแบบเต็มๆเลย ผมจะกินผักฝั่งนี้ครับ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะน้ำจิ้มนี่มันจะเค็มๆ
ย้อนกลับ
หอมเต้าเจี้ยวกับถั่วเน่า ผมจะสาวกินคนละคำแล้วผมจะกินตาม เดี๋ยวอ่อนกินก่อนอันนี้เออเดี๋ยวพี่จะกินแล้วพี่จะปิดคลิปแล้วรอคิดตังค์ทีเดียวว่าราคาเท่าไหร่ ถามก่อนว่าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
อืม
มาครั้งแรกไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
แป้งมาครั้งแรกไหม
อืมไม่ไม่เป็นไร
แล้วดูดิเขาไปทิ้งกระดาษทิชชู่ยาไปนู่นเลย นี่มาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมถึงทำอย่างเงี้ยอโล
ไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันจะออกไป
อ่ะผมชิมมั่งชิมมั่งชิมมั่ง
ถูกต้องค่ะ
อือหือ
เออจะไปเชงอะ ตัดออกไปแล้วนะ
ใกล้เคียงกันกินอันเนี้ยมันรสชาติเค็มๆดีแล้วจิ้มน้ำจิ้มก็เลยเค็มอีกหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เผ็ดอันนี้มันจะแสบๆลิ้นอันนี้ก็เหมือนต้มจืด
เออ
อันนี้คือต้มมะระใส่พริกนะก็ได้รสชาติของการกินฮอทพอตที่ไม่เหมือนประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยจะ
ใจเย็นเลย
หนักไปทางน้ำจิ้มเปรี้ยวนะเพราะเขาจะมีมะนาวเสิร์ฟที่นี่ไม่มีมะนาวให้นะ ก็เดี๋ยวผมกินฮอทพอตกับสาวๆแล้วก็คิดตังค์เสร็จก็เดี๋ยวต้องไปส่งน้องอ่อนน้องแป้งนะครับก็อาจจะต้องเดินทางกลับแล้วนะน้องอ่อนก็ยินดีที่จะ จองตั๋วรถให้แต่ผมบอกยังไม่เป็นไรครับเพราะว่าน้องอ่อน ยังคิดถึงผมอยู่ นะ ถ้าเกิดจองรถวันนี้ทันไหมไม่ทันแล้วใช่ไหมหรือว่าต้อง
ไม่ทันนะเขาปิดแล้ว
ถ้าเราไปตอนเช้าแล้วไม่มีคนจองเราไปนั่งได้มันจะมีคิวให้เรานั่งไหม
ก็แต่ว่ามันว่าไม่ได้นะช่วงนี้คนกลับเยอะอะ
เอาเลยเลยยาวแต่ยาวอะ
อ๋ออาจจะได้อดอาจจะต้องอยู่อีกวัดสักวันหนึ่งต่อก็เป็นได้นะ
ขอบคุณครับ
นะ
เออ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินกับน้องๆให้เต็มที่ก่อนนะเดี๋ยวผมจะจ่ายตังค์เช็คบิลให้เพื่อนๆดูครับนะติดตามชมบรรยากาศริมหนองตุงกับการกินฮอทพอตวันนี้ให้ดีครับ
เรื่อง
ก็สีสันนี้ผมคงจะจำไว้ให้นานที่สุดเพราะมิตรภาพที่แสนดีนั้นหาไม่ได้ง่ายระหว่างการเดินทางแบบนี้นะครับ
เราเดี๋ยว เดี๋ยว
พี่ยังไม่ได้กินหมูเลยโอ้โหน้องแป้งกินหมูหมดแล้วเออกินเยอะๆจะได้มีแรงว่าหน้ามันได้มีเนื้อมีเนื้อมีน้ำ
กินมาเลย มันยังไม่สุกนะ
กินเลยสุกแล้วโอ้
ว่า
อืม
อะไร
ตัวมา
เออ
มันเหนียวแหละ
ไหน หลงลืมประมาณนะเพื่อนนะ อืมยิ่งไหวเขาบอก
กุ้งมาสักตัวดิโอ้โหกุ้งยังไม่มีใครกินเลยกินกุ้งให้พี่ดูก่อน
กุ้งยังไม่สุกอ่ะ
โอ้ยกุ้งสุดเลยก็หมูเลยนะ
ไหนมา
อ่าไปเอากุ้งเป็นคนละตัวสาวๆกุ้งพี่ไม่เอาเลยพี่ขอบายเลย
อ่ะฮะ อืม
เจอกันอีกทีครับตอนเก็บบิลนะ ตอนนี้เราซัดกันเรียบครับดูหลักฐานก่อน น้องแป้งกับน้องออนสองคนครับผมไม่ค่อยได้กินเลยผมมัวแต่นั่ง หนักไปทางโม้นะสองคนนี้จำไม่หยุดเลยครับน้องออนก็เลยไปสั่งเนื้อไก่เพิ่ม แต่เมื่อกี้ที่เขาหัวเราะนี่คือหัวเราะอะไรกัน สั่งเนื้อไก่มาเพื่อจะใส่ ใส่ฮอตพอตใช่ป่ะ
ที่ว่าจะเป็นเออ
เอาที่ว่าจะเป็นชิ้นใช่ป่ะ
เออ
ดูก็สั่งมาให้ยกมาให้นี่ดู
ทำไมหมูเหรอ
เนื้อไก่ต้มแช่เย็น แล้วเย็นเจี๊ยบเลยนะ
อืม
อย่างนี้จะกินได้ไหม
มันก็ต้องต้มก่อนนะต้มแล้วก็มันก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าที่นี่มันไม่ทราบมีตู้เย็นมันร้อนเนาะ
โอ้โห นี่พี่คิดว่าประมาณตัวหนึ่ง คือออตอนแรกเราคิดว่าเป็นเนื้อไก่ที่เป็นชิ้นเหมือนที่พี่คิดเลยป่ะ
อืม
เนื้อหมูเมื่อกี้เธอสั่งเป็นชิ้นที่มาสองจานนั้นหมด
เอา
เหลือเนื้อไก่อย่างเดียว
มันหวานหมาของ
เอา
เอาไหม
แล้วเนาะ
เอาไปเลย
รอไปนะ
ทางว่าอันทางว่าเป็นปอดอัน
ไม่เอาแล้วเนาะ
เออมันถ้าเป็นเนื้อกินดีกว่ามันมันเหมือนไม่กินฮอทพอตมากินไก่ต้มแล้ว อ่ะครับน้องแป้งเอาไปคืนไว้ เอากุ้งแทนก็ได้กินกุ้งแทนก็ได้เอากุ้งก็ได้แป้งเออกุ้งมาแทน เอาไก่คืนไปดูก่อนนะมีอะไรเหลือไหมเดี๋ยวเราจะไปเหมาฮอทพอตครับ เอากุ้งมาแทน แล้วมันอ๋อไก่เขาเป็นจานใช่ป่ะใช่เย็นอ๋อมันมีแต่กุ้งแล้วก็ไอ้นี่อ๋อ
เออใช่ หมูยังเสียงไว้เนาะ
อ่าหมูน้อย
นึกมันหลีกินกันนะเนี่ย
ที่นี่เขาขายดีไงก็คนมากินเยอะก็เลยเหลือไม่เยอะ
ใส่ทั้งหลายใส่ง่ายเนาะ
เรามาช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
วันนั้นมาเช้าก็ไม่ได้กิน
วันนั้นมาช้า
มาช้าก็ไม่ได้กิน
น้องแป้งบน วันนี้จะมาเหมาร้านเขาแล้วไง ต่อช็อตครับนะ
กับห้องที่แบบ
เอาบรรยากาศนี้ กินไปเรื่อยๆครับไม่รีบครับนานๆทีจะได้เจอนางเอกคู่กันประกบคู่นะครับยอดวิวผมงานนี้สูงจริงๆไม่ได้หวังยอดวิวหรอก หวังที่ได้เจอน้องๆคนสวยตัวคำติ๊บคนเดียวเลยนะน้องแป้งนี่เจอบ่อยแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
<laughs> งอนไหมมีงอน
เดี๋ยวเขางอนเนอะ
อะอะอะไรนะ
เดี๋ยวงอนนะ
ใครงอน <laughs> อ่ะโอเคครับกินต่อ ถึงเวลาที่ต้องลุ้นแล้วครับ น้องแป้ง
ปีกินเงิน
รีบเคลียร์หน้าตักเลยนะกุ้งไปกองอยู่หน้าตักน้องแป้งครับเพียบเลยนะรีบเคลียร์ไปเทไว้ที่น้องออนเลยนะครับ ก็เมื่อกี้มีกับข้าวไอ้ฮอทพอตชุดแรกที่เราสั่งแล้วก็เพิ่มกุ้งมาแค่จานเดียวเท่านั้นนะ ก็เช็คราคาของเลยครับว่าวันนี้จะจ่ายเท่าไหร่แต่จะให้น้องแป้งจ่ายไปก่อนครับที่เหลือค่อยไปคิดตังค์กันอีกทีหนึ่งครับ
เขาก็หมอเรียนแค่สองทุ่มนะเขาด้วยเลย
น้ำโค้กหมดไปหนึ่งขวดนะอิ่มมากพอดีทุกอย่างพอดีจบเลยไหม
พี่อันไหนกินทั้งหมด
ตะกงตะกร้าไม่เหลือครับผักนะ ทุกอย่างไม่มีชิ้นไม่มีชิ้นดีเลยนะ มาใส่แข่งครับวันนี้นะ ผมบอกตรงๆเลยผมกินน้อยที่สุดดูหลักฐานแล้วนะ
เอออย่างนี้ซ้ำๆพี่โต
ก็เดี๋ยวขอคิดเงินมาครับจะได้ดูราคายอดฮอทพอตที่เชียงตุงวันนี้ครับว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่
มันไรอะลิงมันเขาก็ส่งเขามาห้องเถอะ
สู สูเพิ่มในที่ไพ่สงสัยไว้อะ
นะเหมาร้านจริงๆครับวันนี้พวกเรานะ
เออ เออ
ทุกอย่างไม่เหลือด้วยนะ
ไพ่เพิ่มแผลเออ
โอเค
ใช่แน่นอนใช่ไหม
ก็ส่งแอปมันเขาแกทำใจมันไร
อืมไปด้วย
ดูสาวๆไปด้วยครับดูบรรยากาศริมหนองตุงไปด้วยครับตอนนี้ที่นี่เวลาสองทุ่มแล้ว นั้นเดี๋ยวส่งน้องอ่อนน้องแป้งเสร็จกลับครับ
มันไร ต้องมาเป็นที่นี่ก่อน แล้วที่นี่ก็ที่ที่นี่
ระหว่างนี้ไปปาลูกดอกให้ท้องย่อยพวกอาหารก่อนดีกว่าไหม เขาได้ยินปะได้ยินอยู่นะ เอาลูนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเช็คราคาข้าวของกันอ๋อเขาคิดตังค์อยู่ปะ
ไปเก็บเงิน
อ๋อไม่ได้ยินจริงๆด้วยนะ มาเก็บเงินแล้วเดี๋ยวให้สาวๆเป็นคนเคลียร์บิลครับ ลูกใครมาเรียกเอ่ย <laughs> งั้นเดี๋ยวขอรอเก็บบิลครับ ระหว่างนี้รอผมเล่นปลาลูกดอกไปก่อนนะ
โอ้ย
สีแดง อโล อโล ยังไม่เข้าเลย อ่ะ โอเคครับ รอเขาคิดบินมา
โอ้ยเจ้าวันกัน
ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่วันนี้ ให้ทายว่าฮอทพอตที่ราคาเท่าไหร่ ผมทายนะ อยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาท
ไม่ต่ำ สองหมื่นกลาง หมื่นไป
อ่อนคิดว่าเท่าไหร่ หมื่นปลายก็สามร้อยกว่าบาท
เอออ่อนคิดว่าเท่าไหร่เดี๋ยวอ่อนดูบิลแล้วก็อ่อนจะบอกอีกทีนึงนะ
โอ้โห
สองหมื่นไปห้าปัก
สองหมื่นปลาย ห้าปากหกร้อยกว่าบาท
มันก็แรงอะ เนาะ
ห้าปากก็สิบห้า สองหมื่นก็หกร้อย
หาปักนี่ยังมันนะ หาปักนะ อารมณ์หาปัก
ตามนั้นแหละ ไปกินอิ่มแล้วค่อยต่อ ต่อก่อนค่อยกินอิ่มได้ไหม หกร้อยกว่าบาทครับมื้อนี้นะ จัดไป ตังค์หมดครับวันนี้ครับ <laughs>
หาปัก
ให้กระทอนมา แล้วอีกห้าปากไปให้คนข้างหลัง นะ รู้ราคายอดฮอตพอตไปดีครับ หกร้อยกว่าบาท ราคาก็ถ้าเป็นที่ไทยก็ตีเป็นหัวหัวละสามร้อยกว่าบาทเท่าที่ผมไปกินนะครับ ก็สองคนก็ตีประมาณหกร้อย ถ้าสามคนก็ตีประมาณเก้าร้อยกว่าบาทครับ ก็ติดตามชมการมากินฮอตพอตวันนี้ครับ อย่างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็มีอะไรบ้างนั้นเขาก็มีรายการบอกให้เราเห็นด้วยครับ โอเค
อ๋อ
จิสตินบาได้ มาถึงบ้านน้องออนแล้วนะ เออ อยู่ที่สองคนเลยเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะพอดีเลย ยืมมอเตอร์ไซค์เลย <laughs> ก็เดี๋ยวส่งน้องออนเรียบร้อยครับ ส่งน้องแป้งอีกทีหนึ่งก็หมดคลิปการเดินทางวันนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆตามชมการเดินทางของผมนะครับ ผมยังเป็นนักเดินทางที่ชอบความสุขในการเดินทางแบบนี้ตลอดครับ นะ เดี๋ยวให้น้องออนโบกมือบ๊ายบายเพื่อนๆครั้งหนึ่ง เพื่อผมไม่มีโอกาสเจอน้องอีกนะ เพราะว่าน้องออน ช่วงนี้ค่อนข้างจะยุ่งเกี่ยวกับการทำงาน ที่บ้านมากๆเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่ยังอยากเจอน้องอยู่ตลอด
เอ้ย
<laughs> นะ
แค่เดียว
โอกาสหน้ายังมีโอกาสเดี๋ยวพี่ก็มาใหม่นะ หรือว่าถ้าพี่ยังไม่กลับเดี๋ยวพี่โทรหาใหม่ พี่อยากกินผัดกะเพราฝีมือน้องออนอยู่เลย
อ๋อ
นะ